กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับรายการ ESZECT อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวชุดดั้งเดิมของ Stride Deck Set ของ Chronojet นะครับ ก็คือชุด D S S ศูนย์ สาม นะครับ ก็ Special Series ศูนย์ สาม นะครับ ก็จะเป็น stride ตัวแรกเลยเนาะที่เข้าภาค D นะครับ ก็คือ Chronojet นั่นเอง โอเคครับ เรามาดูกันเลย อันนี้ก็จะเป็นของแบบของที่เขาให้มาเลยนะครับ ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนแต่อย่างใดนะ โอเคครับ เรามาเริ่มที่ตัวที่เรารู้จักและคุ้นเคยกันมาก นั่นก็คือ Chronojet Dragon นะครับ skill ก็เหมือนตัวภาค G เลยนะครับ ก็ G Break สองครับ ถ้า G Break สองนะก็คือเรามีการ์ดใน G Zone หงายสองใบนะครับ อ่า เมื่อตัวนี้ทำการโจมตีนะครับ ตัวนี้ power บวก ห้าพัน แล้วก็คู่แข่งไม่สามารถปาเกตหนึ่งหรือสูงกว่าจากมือนะครับ ลง guardian ได้ โอเคครับ เมื่อกี้ผมอธิบาย ไอ G Break สองผิดไปนิดนึงนะ ไอ G Break ก็คือ Generation Break ใช่ไหมครับ ก็คือจะสมมติว่าถ้ามันมีตัวในช่อง van ใช่ไหมอย่างเช่นมัน G Break หนึ่งใช่ไหมพอเรา stride ลงมาไอตัวเกรดสี่ที่อยู่ในช่อง van ก็นับเป็น G Break หนึ่งนะ และถ้าหงายและถ้ามีหงายอีกหนึ่งใน G Zone ใช่ไหมครับ ก็จะนับเป็น G Break สองได้ ก็คือนับทั้ง van แล้วก็ที่หงายอยู่ใน G Zone อ่า skill ข้างล่างนะครับ เมื่อเอ่อ G Unit ทำการ stride ทับตัวนี้นะครับ สามารถ counter blast หนึ่งเตะ rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบนะครับ ไปใต้กองได้ ก็เป็น ride deck เกรดสามนะครับ โอเคครับ มาดูที่ ride deck เกรดสองก็จะเป็น Smoke Gear Dragon นะครับ เมื่อตัวนี้ถูกการ์ดเกรดสามที่มีชื่อ Chronojet ride ทับนะครับ สามารถ soul blast หนึ่ง search การ์ดหนึ่งใบที่เป็นการ์ดเกรดสามนะครับ โชว์แล้วก็เอาขึ้นมือแล้วก็สับ deck ครับ ride deck เกรดหนึ่งนะครับ เมื่อตัวนี้เข้าสู่สนามนะครับ ผ่านการ ride โคโนดันนะ สามารถจั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วก็ เราได้รับ Chronojet Dragon Crest นะครับ โอเคครับ นี่ก็จะเป็น ride deck เกรดศูนย์ครับ ก็จะเป็นโคโนดันนะครับ เราไม่สามารถเปลี่ยนตัวเริ่มเป็นตัวอื่นได้นะ เพราะว่าไม่งั้นจะใช้เทคตัวนี้ไม่ได้นะครับ Measure Gear Dragon นั่นเอง โอเคครับ เรามาดูที่เกรดสามใบต่อไปกันเลยครับ เจ้าก็ก็จะเป็นบาริสนะครับ G Break สองเหมือนกัน ถ้ามีการเตะ rear guard กลับเข้าใต้กองนะครับ ใน turn เรา ตัวนี้บวกหมื่นแล้วก็ skill ข้างล่างนะครับ เมื่อตัวนี้ถูกทิ้งจาก cross stride นะครับ จั่วหนึ่ง ต่อมานะครับก็จะเป็นการ์ดเกรดสอง Upstream Dragon นะครับ ก็ตัวนี้ติด G Break หนึ่ง ก็คือพอเรา ride เกรดสามแล้วเรา stride ลงมาใช่ไหมก็นับเป็น G Break หนึ่งแล้วนะครับ ก็คือใช้ได้แล้ว ตัวนี้นะครับเมื่อตี vanguard ของคู่แข่งนะ ตัวมันจะบวก ห้าพัน นะครับ แล้วก็ เมื่อจบการต่อสู้ที่มันตีนะ เตะตัวนี้นะครับกลับเข้าใต้กองของเรา แล้วก็ search การ์ดเกรดหนึ่งนะครับหนึ่งใบ call ลงช่อง rear guard ในแถวหลังนะครับ แล้วสับ deck นี่ก็จะ Steam Fighter อาแกนเดียนะครับ ก็ตัวนี้เมื่อเข้าสู่ guardian นะครับ สามารถ soul blast หนึ่ง shield จะบวกอีก ห้าพัน นะครับ กลายเป็น shield หมื่นแล้วก็ถ้ามีการ์ดที่หงายอยู่ใน G Zone นะครับ ตัวนี้ shield จะบวก หมื่น แทนบวก ห้าพัน นะครับ ก็คือถ้ามีตัวหงายใน G Zone ก็จะบวกอีกหมื่นเป็น หมื่นห้าพัน เนาะ ก็เท่ากับพวก trigger แบบพวกคีดอ เอ้ย ดอไม่ ดอไม่ใช่ คี front heal นะครับ ที่ shield หมื่นห้านะ พวก พวกเทคปกติ อันนี้ก็ Steam Maiden Arim นะครับ ก็ ก็ พี จี ปกติ เหมือน พี จี ทั่วไปนะครับ ตามสีต่างๆ โอเคครับ นี่ก็จะเป็นการ์ดทิ้ง stride นะครับ โดยเทคจะเด็กเทคก็จะคล้ายๆกับตัวเก่านะครับ ก็คือ เมื่อตัวนี้จะถูกจ่ายค่า cost จากการ stride นะครับ ทิ้งแค่ใบนี้ใบเดียวก็คือ stride ได้เลย เพราะว่าจะนับเป็นเกรดสามนะครับ แล้วก็ active บนมือนะครับ ถ้าเรามี Chronojet Dragon Crest อยู่นะครับ ทิ้งการ์ดใบนี้จากมือ ทำการ search การ์ดจาก deck หรือว่า drop zone นะครับ search Chronojet ขึ้นมือ และสับกอง อันนี้ก็ถ้ามีการเตะกลับเข้าใต้กองเกิดขึ้นนะครับ ใน turn เรา ตัวนี้จะบวก ห้าพัน นะครับ แล้วก็ skill G-Break หนึ่งก็คือ ตัวนี้สามารถเสียบจากแถวหลังได้นะครับ อันนี้ก็ จี จี นะครับ ก็เมื่อเข้าสู่ช่อง rear แล้วเรามี Chronojet Dragon Crest นะครับ เราสามารถทำการ soul blast สองเพื่อจั่วได้ และถ้าตัวนี้เข้าเข้าสู่สนามโดย text การ์ดนะครับ ตัวนี้จะบวก ห้าพัน จนจบ turn ก็คือจะเป็นตัวฟาร์มมือชั้นยอดสำหรับ deck เกียร์นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็ Over Trigger สีน้ำเงินนะครับ ปกติไม่มีอะไรก็ ถ้าเช็คได้นะครับ ก็ตลอด turn vanguard เราจะบวกหมื่นแล้วบวกคีจนจบ fight นะครับ ถ้ามันติดอะจะเก่งมากเพราะว่าเราจะใช้ Nextech ได้คุ้มที่สุด นี่ก็คีย์ปกติครับไม่มี text draw ปกติ front ปกติ แล้วก็ heal ปกตินะครับ โอเคครับ เรามาดู G Unit กันนะครับ ขอเริ่มที่ Fate Rider Dragon นะครับ ก็ Stride Step นะครับ เงื่อนไขการ stride ก็คือ เราจะต้องทิ้งการ์ดให้เกรดรวมกัน สาม หรือมากกว่านะครับ เพื่อทำการ stride ก็จะทิ้งเป็น สอง หนึ่ง เท่ากับ สาม ใช่ไหม หนึ่ง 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 หรือว่าทิ้ง สาม อย่างเดียวก็ได้ครับ ทิ้งศูนย์บอนับนะ เพราะว่าทิ้งศูนย์ก็คือศูนย์ครับ stride ไม่ได้ โอเคครับ มาดูที่สกิล auto กันเลย เมื่อตัวนี้ทำการโจมตีนะครับ สามารถ counter blast หนึ่ง และทำการเลือกหงายการ์ดใน G Zone นะครับ คือตัวอะไรก็ได้จะตัวมันก็ได้หรือว่าตัวอื่นก็ได้นะครับ แล้วก็ทำการเตะ rear guard ของเราหนึ่งใบ ไปไว้ใต้กองนะครับ search การ์ดหนึ่งใบที่มีเกรดมากกว่าการ์ดที่เราเตะกลับไปนะครับ อย่างเช่น เราเตะหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วก็เอาสองลงมา เราเตะสองใช่ไหมเราก็เอาสามลงมาครับ อ่า แล้ว call ลงช่อง rear guard นะครับ แล้วสับ deck แล้วเลือกการ์ดหนึ่งใบนะครับ ตัวนั้น power จะบวก ห้าพัน จนจบ turn ต่อจำนวนการ์ดที่หงายหน้าอยู่ใน G Zone นะครับ ก็จะเป็นตัวที่ใช้ปั๊มพลังแล้วก็เล่นต้นเกมนะ เพราะว่าแน่ๆนอนก็คือมันการันตีสี่ wave อะถ้าเรามี rear ครบนะ โอเคครับ เรามาดูท่าปิดกัน G Unit นะครับ Chrono Dragon Next Tech นะครับ โดย Next Next Tech ก็ ก็จะเป็นการ์ดที่เรื่องชื่อในตอนที่ G Booster ศูนย์สี่ มันมานะครับ ก็คือ Next Tech เนี่ยมันจะเป็นท่าปิดที่หลายคนจะไม่ชอบสุดๆ เพราะว่ามันค่อนข้างแรง โอเคครับ แต่ว่า Stride Step ของ Chrono Dragon Next Next Tech นะครับ มันจะไม่เหมือนกับไอ้ Fate Rider เมื่อกี้นะ เพราะตัวนี้ก็คือบังคับทิ้งเกรดสามที่ที่มีชื่อ Chronojet นะครับ คือจะทิ้งแบบเงื่อนไขปกติไม่ได้แล้ว ต้องทิ้ง Chronojet เท่านั้น สกิล G-Break สอง นะครับ เมื่อจบ battle ที่ตัวนี้โจมตี vanguard นะครับ สามารถ counter blast หนึ่งและทิ้งการ์ดบนมือเราสองใบนะครับ เอาตัวนี้กลับเข้า G Zone ในสภาพหงายนะครับ เป็น Face Up แล้วก็ทำการลุก Chronojet Dragon ขึ้นมานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเคสผมจะไปอธิบายกันในเกมนะครับ
どのデッキにするんだ？どのファイターにするんだ？
อืม เจอใครดี อ่ะ เจอนี่เลยก็ได้
始めよう。絶対に負けないから。
โอเคครับ มารับชมการเล่นกันได้เลย โอเคครับ เราเริ่มทีหลังถือว่าดีนะ เพราะว่าเราจะ stride ได้เลย มือมาทรงนี้เราเก็บสองนะครับ โอเคได้อยู่
スタンドアップ、ヴァンガード。私のターン、ドロー。ライド。ターンエンド。私のターン、ドロー。
เราเจอ deck Gramgrace นะครับ ก็ผมว่ามันน่าจะใช้ไลน์ไลน์บัตดาร์กแน่เลย แล้วก็อย่าลง rear เยอะนะครับ ทิ้งไอ้นี่ไปตัวหนึ่งก็ได้
ライド。
ride ครับ
スキル発動。
ใช้เมเซอร์ดากอนก่อนนะครับ จั่วแล้วก็แปะเคส
スキル発動。
โอ้จั่วได้ฮิวเว้ย โอเคครับ ผมขอผมขออธิบายเคส Chronojet Dragon สักครู่นะครับ ก็ skill ข้างบนนะครับ คือเมื่อเราจะทำการ stride ใช่ไหม จะไม่สามารถเอ่อ ride การ์ดที่ไม่มีชื่อ Chronojet ก็คือจะต้อง ride การ์ดที่ติดชื่อ Chronojet เท่านั้นครับ แล้วก็จะปรับพลังของ Chronojet นะครับ ให้จากยืนหมื่นหนึ่งเป็นยืนหมื่นสามนะ ต่อมานะครับ เมื่อ turn เรา ถ้าเรามีการ์ดเกรดสามหรือสูงกว่าที่ติดชื่อ Chronojet นะครับ แถวหน้าทั้งหมดจะบวก ห้าพัน ต่อจำนวนการ์ดที่หงายหน้าอยู่ใน G Zone นะครับ
次、どうしていこうかな。
แล้วก็ skill auto นะครับ เมื่อเริ่ม Battle Phase เลือกการ์ดหนึ่งใบนะครับ ที่เป็นการ์ดเกรดสามหรือสูงกว่านี้ที่อยู่ในช่อง rear guard เรานะ ปรับให้ตัวนั้นกลายเป็นเกรดศูนย์ได้ครับ โอเค คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ ก็ถ้าผมอธิบายผิดพลาดตรงไหนไปก็กราบขออภัยด้วยนะครับ ไอ้นี่เหรอ โอเคครับทิ้งเลยก็ได้
スキル発動。
skill ของตัวทิ้ง stride นะครับ ทิ้ง search Chronojet จากกองขึ้นมือและสับกอง search จากหลุมก็ได้นะครับ โอเค เราจะไม่ลง rear เยอะนะครับ
スキル発動。
ส่วนเคสนี่มันก็จะเด้งมาตลอดนะ มันก็ไม่มีผลอะไรนะครับ
ヴァンガードにノーガドライブチェック。よし、
โอ้โห
クリティカルトリガー。
เปิดมาก็เอาเลยว่ะคี
クリティカルプラス。パワープラス。ダメージチェック。よし、ヒールトリガー。
อ้าว ฮิววืด
パワープラス。
เสียฟรีนะเนี่ย
ダメージチェック。
ขอฮิว
クリティカルトリガー。
สวย
クリティカルプラス。パワープラス。
ช็อตนี้คือมันตก trig อะไรก็เสียหมดครับ
ターンエンド。
ยกเว้นว่ามันจะตกฮิวเป็น
私のターン、ドロー。
dam ที่สองแล้วฮิว
ヴァンガードにアタック。
เคลียร์ป้องกัน
ガード、ドライブチェック。オーバートリガー。
โอ้ย ชิด
パワープラス。ドライブチェック。
โอ้จบเลย
これが私の本気よ。アタック。
มันไม่ได้คีแต่มันได้โอเวอร์
ダメージチェック。よし、フロントトリガー。
ยศ ฟอนทิกเกอร์เป็นไงล่ะอันนี้
パワープラス。
จบ
次は私が勝つ。からお願いします。
โอเคครับ เอาใหม่ มา โอเค เราเริ่มหลังอย่างดีเว้ย แต่ว่าก็เสี่ยงโดนมัน persona แรงๆเมื่อกี้
スタンドアップ、ヴァンガード。
Stand up Vanguard
私のターン、ドロー。ライド。ターンエンド。私のターン、ドロー。
เดี๋ยวล่อ แล้วก็ทิ้งทิ้ง อ่า
ライド。スキル発動。
ใช้ skill เมเซอร์ดากอนก่อน จั่ว อืม จั่วได้ฮิว
スキル発動。
แล้วคนคนนั้นก็จั่วได้ฮิว ไม่ใช่ แห่ไม่ได้
スキル発動。
แห่มาตายฟรีอ่ะ โอเคครับ ตีแวนเลย
ヴァンガードにノードライブチェック。
คิ หยอก
ダメージチェック。ターンエンド。私のターン、ドロー。これで勝負を決める。ライド。スキル発動。スペリオルコール。ここからが本当の戦い。
โอเค skill บัตเตอร์ดังมันนะครับ
スキル発動。
ถึงมันจะเปิดวืดได้แต่มันก็เชือดทิ้งได้
コール、コール、
โอ้โห
コール、
โอ้โห
コール、
โอ้
コール。
โห
ヴァンガードにアタック。
โอ้โห เอาสุด เต็มบบ
スキル発動。
อะไรอะเทคอะไรวะเนี่ย
パワープラス。
โอ้ทับ ทับสองหมื่นอีก แม่งเอากูสุด
ガード。
ヴァンガードにアタック。
โอเคครับปล่อยสถานเดียว เดียวสถานได้ปล่อยเลย
ノーガード、ドライブチェック。
เกรดสาม
ドライブチェック。
เกรดหนึ่ง โอเค มันใช้เทคเพนคิลเลอร์ได้จั่วอีกก็กลายเป็นมือมันมีสามนะครับ
これが私の本気よ。アタック。ダメージチェック。フロントトリガー。
ฟอนต์ทริกเกอร์
パワープラス。スキル発動。ヴァンガードにアタック。
ครั้งนี้เท่าไหร่เนี่ย แรงไหมเนี่ย สองสาม อยากการนะ แต่ปล่อยเถอะ
ノーガード。ダメージチェック。
แล้วเราจะจั่วได้ trigger ใช่หรือไม่
ターンエンド。私のターン。
ตัวของผมจั่วไม่ใช่เว้ย
ドロー。
พี จี ว่ะ อืม ทิ้งทิ้งทิ้งนี่
ライド。
ไลโด คอไปสู้แม่งเลย
コール。コール。
กลัวอะไรคอแม่งเลย
スキル発動。
เอาบรรกาศศาสตร์ก่อนครับ เพราะว่าเผื่อได้ฟอนต์นะ
ヴァンガードのドライブチェック。
ถ้าเกิดไม่ได้ก็ แล้วมันได้ทิกครับ ก็ศาสตร์เลียเลย
ダメージチェック。
อ่า ไม่มีเว้ย เฮ้ย แต่ผมเอาข้างนี้ออกก่อนดีกว่าอันตราย
リアガードノーガード。
นี่เกรดสามกับเกรดหนึ่ง เฮ้ย เราเราตัดเลียให้หมดเลย
リアガードノーガード。
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราตีแล้วมันขึ้นสามแดม
ターンエンド。私のターン。
เราจะเช็คพวกฮิวแล้วเราจะฮิวไม่ได้นะครับ
ドロー。さあ、この子の出番よ。
แต่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยเรายังฮิวได้อยู่
ライド。この勝負、私に分がありそうね。スキル発動。
โอเคครับ สกิล Gramgrace โอเค จัว
ペリオルコール。
ทำไมต้องขอได้ไอ้นี่วะ
パワープラス。コール。ヴァンガードにアタック。
ไอ้นี่การดได้การนะครับ เพราะว่า เพราะว่าถ้ามันฮิตมันคุ้มหลายเลย
ガード。
ได้โซแล้วก็ได้ไงแดม
スキル発動。ヴァンガードにアタック。
การดไม่ได้ว่ะ ปล่อยครับ
ノーガード、ドライブチェック。
อย่าคีก็พอ
ドライブチェック。
เดี๋ยวแดมไหล โอเคได้อยู่
これが私のヴァンガード。ダメージチェック。
damage check ครับ โอ้ มา
ヴァンガードにアタック。
โอเค ปล่อยได้ ไม่เป็นไร ปล่อยได้
ノーガード。ダメージチェック。
damage check
ターンエンド。私のターン。ドロー。
さあ、この子の出番よ。ライド。
Ride Chronojet Dragon เทคสโมกเกียร์ครับ
スキル発動。
Soul Blast หนึ่ง search การ์ดเกรดสามเอาบาลิสมา stride เป็นเฟรดไรเดอร์ดราก้อน ทิ้งบาลิสไป
ドライブジェネレーション。
stride Generation โป้ง
スキル発動。
ใช้บาลิสก่อนครับจั่ว แล้วก็ใช้เทค Chronojet
スキル発動。
เตะเข้าไป อืม ลงยังไงดีวะ จีจี้ไปแล้วกี่ใบเนี่ย หนึ่ง ถ้าลงจีจี้ก็ใช้เทคได้เลย
コール。
อุ้ย โอ้โห มือลั่นลงเร็วด้วย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
コール。スキル発動。
เราจั่วแบบว่าไม่ต้องใช้พลังก็ได้ครับ โอ้จั่วได้ตัวเอง พระเจ้า
スキル発動。
โอเคครับ ตีเลย
ヴァンガードにアタック。
สองสาม
スキル発動。パワープラス。ノーガード。ダメージチェック。
อ่า ไม่ได้ trig skill อัพตีมครับ
スキル発動。
เตะตัวเองกลับ เอานี่ลงมา
スペリオルコール。
จากนั้นเอาแวนตีเลย
ヴァンガードにアタック。
ใช้เทคครับ เขาหนึ่งหงาย G Zone หนึ่งใบ หงายเน็กเต็กไป
スキル発動。
เตะกลับ เอาอะไรลงมา อัพตีมแล้วกัน
スペリオルコール。パワープラス。
โอเคครับ อัพตีมตัวนี้ชี้ตัวนี้บวกห้าพันครับ เพราะว่ามีหงายตัวเดียว เลยได้บวกห้าพัน มีหงายสองก็บวกหมื่น
ガード、ドライブチェック。
เฮ้ย ขอ trigger หน่อยดิ
ドライブチェック。
จะได้เก็บไว้การ์ด
ドロートリガー。
เออ ได้ดอแล้ว พลังนี้ไปครับ
パワープラス。ドライブチェック。
ヴァンガードにアタック。スキル発動。
ตี กิลอัพตีมดราก้อนนับบวกห้าพัน
パワープラス。ノーガード。
แปลว่าบนมือไม่เหลือการ์ดแล้วดิ
ダメージチェック。
รู้แค่ว่า เอ๊ะ มันทิ้งไอ้นั่นไปยังวะ
スキル発動。
ดูก่อนดูก่อน เอาคอได้แค่นี้แล้วเหรอ อืม
スペリオルコール。ヴァンガードにアタック。
บนมือมันน่าจะเหลือไอ้ตัวที่ว่าตีฮิตหงายแดมแล้วก็ไอ้นั่นนะ
スキル発動。
โซชานะครับ ผมยังไม่เห็นมันลงเลย
パワープラス。
ลงดอก
ノーガード。ダメージチェック。ヒールトリガー。
โอเค คิดถูกแล้วที่เลือกตีไป
パワープラス。ターンエンド。
โอเคครับถ้าเราพ้น turn นี้
私のターン、ドロー。
turn นี้ได้นะ
ここからが本当の戦い。
เราชนะแล้วผมว่า
スキル発動。スペリオルコール。
แต่ว่าจะพ้นได้หรือเปล่า
パワープラス。コール、コール。
แต่ว่ามันไม่ได้ persona ก็ไม่แรงนะครับ
ヴァンガードにアタック。
ตีสดเลยเหรอ เมื่อกี้มีประสบการณ์แล้ว พี จี เลย
スキル発動。完全ガード。
เดี๋ยวมันได้ over อีกเดี๋ยวผมซวยครับ
ドライブチェック。
อ่า พี จี
ドライブチェック。
อ่า เกรดหนึ่ง
ヴァンガードにアタック。
โห มีแต่แบงค์เล็กว่ะ ป้องกัน ป้องกัน อืม เอ้ย จริงๆปล่อยก็ได้นี่หว่า จะกันทำไมวะ โอเคครับ ปล่อยดีกว่า
ノーガード。
เผื่อได้ทิกนะครับ จะได้กัดง่าย
ダメージチェック。よし、
แน่นไง
ドロートリガー。
รอทิกเกอร์
パワープラス。
พลังให้แวนดอได้ฮิว สุดยอดจริงๆ
スキル発動。リアガードにアタック。
เฮ้ย มันเล่นเรียวว่ะ
スキル発動。パワープラス。
โอเค ปล่อยก็ได้ครับ
ノーガード。
มันอยากได้เลียก็เล่นไป เพราะว่า
ヴァンガードにアタック。
มันต้องตีเลียเออลืมไปมันต้องตีเลีย เพราะว่ามันสองหมื่นเนาะ อันนี้มันสองสาม อันนี้อะไรก็ได้ ปาแบงค์เล็กไปครับ
ガード。
ป้องกัน
ターンエンド。私のターン、ドロー。
โอเคครับ กดประกาศ Final Turn แบบโกโก้
これで決める。ファイナルターン。
Final Turn มาเลย เอ็ดการ์ดของผมในการปิด Next Stage Slide Generation
ドライブジェネレーション。
โป้ง ใช้สกิล Chronojet ครับ
スキル発動。
เตะหนึ่งเตะหนึ่ง กลับไป ตอนนี้แถวแถวหน้าโคตรของโคตรแรงอะลงอะไรไปก็แรง
コール。
ก็ อืม ข้อ
コール。スキル発動。
เอาเน็กเต็กตีก่อนครับ ตีสดๆเลยนะ
ヴァンガードにアタック。スキル発動。完全ガード。ドライブチェック。
ไหนเช็ค ได้บาลิสว่ะ
ドライブチェック。
เช็ค อีกใบหนึ่ง
ドライブチェック。
โอ้โห บอดสนิท สวยแล้ว ใช้สกิล Next Tech ครับ counter blast หนึ่ง ทิ้งสอง อืม ทิ้งอะไรเดีย อันนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ อ่ะ
ここからが本当の戦い。スキル発動。
ทิ้งอย่างนี้ก็ได้ กิล Next Tech ลุก อืม บนมือเหลือสองใบ ถ้าแวนตีเปอร์เซ็นต์ได้ฟอนต์ก็มี ถ้ากด ถ้ากดให้มันกาดไม่ได้ อย่างนี้ดีกว่า
ヴァンガードにアタック。
จะบีบคอมันนะครับ
ノーガード。ダメージチェック。
อ่า หลังชนฝ่ายแล้วใช่ไหม มึงต้องการแล้ว
ヴァンガードにアタック。
เพราะว่าห้า damage แล้ว
この勝負、私に分がありそうね。
กิล Chronojet ทำงาน
スキル発動。パワープラス。
โหบวกห้าพัน
ノーガード、ドライブチェック。
น่ะต้องปล่อยเลย
ドライブチェック。
โอ้
この思い、願いをすべてこのカードに込める。
แปดแปด แปะ
ダメージチェック。よし、
โอ้
クリティカルトリガー。
ตกใจคิดว่าฮิว
クリティカルプラス。
โอเคครับเรียบร้อย จี จี
パワープラス。私の勝ちね。
โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์
やった。
กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไว้พบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ